เตรียมงานแบบว่าโอลหนมากเลยค่ะ
กว่าจะจูนกันติดก็คือแบบกว่าจะทำงานเสร็จก็คือเที่ยงคืนตีหนึ่งเลย
ปรึกษากับกลุ่มในเพื่อนนี่พ่อก็ว่าเออพวกเราก็พากันหัวหมุนกันทั้งคืนเลยครับ
การจัดงานครั้งนี้เนาะคือเราอยากให้น้องๆนักศึกษาเนี่ยได้รู้จัก Happy University อยากให้น้องเขาเห็นถึงความสำคัญของโครงการว่าเขาเนี่ยเข้าร่วมโครงการแล้วเขาจะได้อะไร
พอหลังจากที่พี่ๆปล่อยใช่ไหมคะก็รีบขึ้นห้องไปคุยกันเลยแล้วก็รีบคิดคอนเซปต์ออกมาแล้วก็รีบถ่ายเลยค่ะ
ได้ทำกิจกรรมแบบที่แบบไม่ไม่ได้ทำมาตั้งนานแล้วครับก็เลยแบบมีความสุข
ค่ายนี้มันได้ใช้ศักยภาพหลายอย่างเกี่ยวกับการใช้สื่อ
ท้าทายแล้วก็รู้สึกสนุกที่ได้ลองทำอะไรใหม่ๆครับ
เราเห็นความ active ในในตัวของน้องๆนักศึกษาที่ค่อนข้าง shine ออกมา
แต่ว่าผ่านไปเวลาวันที่สองปุ๊บก็เริ่มรู้สึกว่าแบบกิจกรรมที่ทำไปมันมีประโยชน์มันได้ความรู้และก็ที่สำคัญคือได้ความสามัคคีกับเพื่อนมากเลยครับ
การมาค่ายสองวันหนึ่งคืนนี้ทำให้ผมได้สนิทกับเพื่อนและได้ทำงานร่วมกันได้เห็นว่าเพื่อนแต่ละคนนี้มีศักยภาพมากแค่ไหนครับแล้วก็ได้เพื่อนรักใหม่เพิ่มมากขึ้นเลยครับ
สนุกค่ะแล้วก็มีความสุขที่ได้ร่วมกิจกรรมนี้ค่ะ
ได้รับความรู้จากวิทยากรหลายๆคนครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือได้มิตรภาพจากหลายๆสถาบันหลายๆมหาวิทยาลัยที่มาร่วมในงานนี้ครับผม
ยังไงมหาวิทยาลัยเนี่ยส่วนตัวก็ยังมองว่าเป็นเหมือนบ้านหลังที่สองของนักศึกษา ความผูกพันความรู้สึกไม่ว่าในการฟูมฟักความรู้ประสบการณ์ต่างๆเนี่ยล้วนแล้วมาจากมหาวิทยาลัยความสุขของนักศึกษากับชีวิตมหาวิทยาลัยเนี่ยยังไงย่อมมีผลต่อคุณภาพชีวิตโดยรวมของนักศึกษาอย่างแน่นอนค่ะ